สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งครับผมกับช่างชัยครับ ทางช่อง ซ่อมแก้ปัญหามอเตอร์ไซค์ครับ วันนี้ผมจะมารีวิว ขายรถเก๋งครับ รถเก๋งคันนี้เป็นยี่ห้อฟอร์ดครับฟอร์ดแอสปายครับ ฟอร์ดแอสปายสีชมพู สีพอดูได้ครับผม ก็เสื่อมไปตามกาลเวลาครับ แล้วก็มีซีดมีจืดครับ ระบบไฟออกทุกจุดครับ เครื่องดีครับ จอดนิ่งไม่มีดับครับ ผมไปขี่มา 130 กิโลแบตเตอรี่ไม่มีครับ แบตเตอรี่เสื่อม สตาร์ทแล้วก็ไม่ดับเครื่องเลยครับ ตั้งแต่ 9 โมงเช้ายันเที่ยงครับมาถึงบ้านครับ ไม่มีดับครับ จอดทิ้งไว้ไปถามหาแบตมือสองก็ไม่มีครับ จากสกลนคร มาถึงอุดรธานีครับ จอด ร้อย อำเภอบ้านม่วงครับ130 กิโลครับ มาถึงบ้านผมครับ ไม่มีดับครับ ผมก็เลย มาเปลี่ยนแบตที่ ใกล้บ้านครับ บ้านใกล้ๆครับ ก็ดับแล้วค่อยเปลี่ยนแบตครับผม เพราะว่าแบตมันเสื่อมครับ ถ้าดับแล้วมันจะสตาร์ทไม่ติดครับ อันนี้ ผมขี่มานี่ไม่มีปัญหาเลยครับ จอดตั้ง3 4 5 ครั้งครับ จอดไปถามแบตร้านแบตเตอรี่ครับ ไม่มีครับ ไม่มีแบตมือสองเลยครับผม เพราะว่า ผมจะหาแบตมือสองครับ พอดีมาได้ที่อยู่ที่บ้านครับ ก็สตาร์ทชึ่งเดียวครับ พอดับปั๊บแล้วก็ใส่แบตลูกนี้เข้าไป สตาร์ทชึ่งเดียวติดครับผม ไฟออกครับ สูงต่ำไฟเลี้ยวครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูครับ ไฟเลี้ยวไฟเบรกไฟออกทุกจุดครับผม ไฟหลังคาก็ออกครับ นี่ครับ ไฟเลี้ยวครับ ไฟหลังคาครับ นี่ไฟหลังคาก็ออกครับ ดูครับด้านในครับ มืดไปหน่อยครับ มาตอนค่ำครับ ข้างในก็ดูดีครับ เบาะไม่ขาดครับ เป็นเก๋งครับ เก๋ง สามประตูครับ จะมีแค่ประตูข้างนี่นี้ แล้วก็ฝั่งโน้นข้างคนขับ แล้วก็เปิด ท้ายครับเราเรียกเก๋งสามประตูครับ Ford Aspire ครับ ภาษีครับ มีเล่มเขียวแล้วก็ภาษี ยังไม่ขาดครับ แต่ก็ใกล้จะขาดแล้วครับ วันนี้วันที่2ครับ แต่นี่ครับพศ68ครับ 6 กุมภา68ก็จะขาดครับ แต่ว่ามันก็ต่อได้ครับ เพราะว่ารถสมบูรณ์อยู่ครับ ปัญหาก็คือ มีอยู่นิดนึงครับ เดี๋ยวผมจะบอกปัญหาครับ ที่ไม่สมบูรณ์ครับ ปัญหาก็คือ ไม่สมบูรณ์ก็คือสีไม่สวยครับ เพราะว่ามัน ตามอายุการใช้งานครับ รถคันนี้จดทะเบียนตั้งแต่ปี37ครับ ปีนี้68ก็คิดดูว่ากี่ปีครับ แล้วก็นี่ครับ มีบุบตรงนี้นิดนึงครับ บุบตรง บนไฟเลี้ยว ครับข้างบนไฟเลี้ยวครับไฟเลี้ยวข้างขวาครับท้ายไฟเลี้ยวข้างขวาครับบุบครับแต่ไม่เป็นไรครับไม่เกี่ยว จะเอาไปซ่อมหรืออะไรก็แล้วแต่ครับผม เสียไม่เยอะครับแล้วก็นี่ครับ เรือนไม้ครับเรือนไม้ไม่ขึ้นนะครับ แต่ เกความร้อนขึ้นอยู่ครับเนี่ยเกกันความร้อนขึ้นอยู่ แต่เกน้ำมันครับ เกน้ำมันไม่ขึ้นครับผมเติมเท่าไหร่ก็ไม่ขึ้นครับ ต้องไปให้ช่างเช็คอีกทีนึงครับผมไม่ใช่ช่างครับ ผมไม่ใช่ช่างรถยนต์ครับผมไม่รู้ครับผมเป็นช่างซ่อมมอเตอร์ไซค์ครับ นอกนั้นก็ ใช้งานได้ครับตอนนี้เมานิ่งอยู่ยังไม่ดับเลยครับ แล้วก็เวลาขี่เร็วๆครับจะพวงมาลัยจะมี สายนิดนึงครับ พวงมาลัยล้อจะมีสายครับผมล้อหน้าครับก็ต้องไปให้ช่างเช็ค คันส่งครับหรือคันสองเขาเรียกว่าคันส่งหรือเปล่าครับคือมันหลวมครับต้องไปไม่100%ครับแต่ว่าเรื่องเครื่องยนต์ ขี่ได้ปกติครับแล้วก็แอร์ครับ แอร์นี่ก่อนที่จะ จอดครับรถคันนี้จอดนานครับก่อนที่จะจอดเจ้าของบอกว่าแอร์เย็นนะแต่ว่า เมื่อปีใหม่ที่แล้วเนี่ยปีใหม่ ที่ผ่านมานี่บอกว่าเขาสตาร์ทดูยังเย็นอยู่เลยแต่ตอนนี้ไม่เย็นครับมีแต่ลมครับก็ต้องเอาไปเช็คอีกทีนึงครับผม รถคันนี้ ผมจะขายอยู่ที่ 20,000 บาทถ้วนครับผมรถอยู่ที่จังหวัดอุดรครับ ขี่ไปได้เลยครับผมถ้าใครอยู่จังหวัดอื่นๆนี่เอามาขี่กลับบ้านไปได้เลยครับ แต่ว่าต้องค่อยๆขี่ไปครับเพราะว่าขี่เร็วมันจะส่ายครับ ขี่เร็วแล้วล้อหน้าจะส่ายครับผมไฟสูงต่ำครบครับไฟเบรกออกครับ ไฟเลี้ยวออกหมดครับผมต่อสภาพได้เลยครับ ต่อสภาพนี่คือผ่านครับถ้าไปต่อภาษีนี่ผ่านเลยครับ โดยรวมแล้วก็ถือว่า สวยสวยเกินราคาครับผมรถคันนี้ ถ้าผมขายไม่ออกผมก็จะเอาไว้ขี่ครับผม ผมก็จะค่อยๆซ่อมค่อยๆแต่งแล้วก็ไป ต่อภาษี แล้วก็ ติดแอร์แล้วก็ขี่ได้ครับผม เครื่องรถคันนี้เครื่อง1,300ครับเป็นหัวฉีดครับผม ค่อนข้างที่จะประหยัดน้ำมันครับไม่เปลืองครับไม่ใช่รถ คาบูครับถ้าเป็นรถคาบูจะเปลืองน้ำมันครับอันนี้เป็นรถหัวฉีดครับ ก็เลย ไม่เปลืองน้ำมันครับขี่ได้ครับผมขี่ได้พอที่จะเติมน้ำมันได้อยู่ครับ ก็เหมือนรถรุ่นทั่วๆไปครับผมนี่ พูดถึงการอัตราสิ้นเปลืองครับจะประมาณคันนี้ครับผม คันนี้จะ อัตราการสิ้นเปลืองจะอยู่ที่ เป็นอันนี้เป็นอะไรดีเซลครับ มันจะตกอยู่ที่1 กิโลตกอยู่ที่2 บาทครับ คันนี้ก็จะประมาณเดียวกันครับรถเก๋งคันนี้ Ford Aspire ครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับ มีอะไรก็ใครสนใจหรืออะไรยังไงก็สอบถามมาได้ที่ เบอร์โทรที่ทิ้งไว้หน้าคลิปครับผม เอาไปใช้งานเอาไปซ่อมนิดนึงครับ ซ่อมอีกชัก ไม่เกิน 5,000 ครับ ก็จะกลายเป็นรถที่ว่าแจ๋วเลยครับ ตอนนี้ ผมอยู่ขายอยู่ที่ 20,000 บาทครับผม สนใจก็โทรมาเลยครับ นี่ครับเครื่องติดไว้นิ่งๆเงียบๆเลยครับเนี่ย ที่เสียงเครื่องไม่มีเลยครับ เงียบกริบ ยังไม่ดับไม่มีดับครับ เบาไว้นี่ไม่มีดับครับ เครื่องดีมากครับ รับประกันเลยครับ เพราะว่าผมขี่มาแล้วครับผม ขี่ระยะทาง150 กิโล130 กิโลโดยไม่ดับเครื่องครับ ไม่มีปัญหาเลยครับผมความร้อนไม่ขึ้นครับ น้ำไม่ดันครับ ควันไม่ออกครับผม เพราะว่าเครื่องฟิตครับผมเทียนนี่ถอดออกมาดูนี่ เขาไหม้สมบูรณ์มากครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ครับ ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยครับผม สวัสดีครับ